วันนี้นะครับก็เข้าสู่รายการรักหลับออฟกันนะฮะ เป็นโอออฟนะฮะวันนี้ครับ
เนี่ย ของกันอ่ะก็จะมีผ้าเน่าอยู่ข้างในนี้ผืนหนึ่งสอดไว้ก็มีผ้าจริงอันนี้ข้าวตังก็จะนอนตรงนี้
ใช่
กันก็จะแบบนี้บางทีก็จะหมุนแบบนี้แต่ว่ากันอ่ะก็จะเอาเท้าหนีบผ้าไว้ว่าผ้ามันแบบว่าลื่นทุกอย่าง
มันจะลื่นไหลตกเตียงเนาะมันจะใช่
เออทุกอย่างมันลื่นไปหมดเลยอ่ะเออกันมีพูดคำนี้ด้วยผ้ามันลื่นจังเลยผ้ามันลื่นจังเลย แล้วตอนเช้าอีนีโอก็จะอย่างนี้
ใช่
อีนีโอเป็นยังไง ครับ ไหนอีนีโอขึ้นมาสิ
ตื่นแล้วพี่ เลยพี่ตื่นเลยพร้อมกับกีตาร์อะไรของไม่รู้เดินมาห้องอะไรกันจะบอกว่าข้าวตังเนี่ยเขาเป็นคนนอนหลับยากนะแต่ว่าเขาเป็นคนหลับง่ายบนเก้าอี้ ทำไมอะครับ
อ๋อ เก้าอี้อย่างเงี้ยเก้าอี้ที่มันมีพนักอย่างเงี้ยพี่อ๊อฟมันจะเป็นคล้ายๆคล้ายๆโซฟาที่มันมีอย่างเงี้ยอ่าใช่เราก็จะแบบขาพาดหัวพาด
อ่ะอย่างงี้ อ่าฮะ
เออก็หลับ
อย่างงั้นนึกออกอ่ะ
อ๋อ
get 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 get
เออใช่แล้วบางทีแบบอ่ะนั่งเล่นๆอยู่แล้วแบบหายไปเลยตื่นมาอีกทีเช้าก็มี
วันที่ไปแบบ safe house ใช่ป่ะมันข้างล่างอยากเปลี่ยนบรรยากาศที่นอน
อืม
อ่าอ่า
กันนีโอข้าวตังสามคนเดินลงมาโอเคเรามานอนที่นี่กันนะมันมีโซฟาหนึ่งนอนได้ยาวๆ
อ่ะ
ยาว
แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็มีเก้าอี้อันหนึ่งเล็กๆนอนไปสักพักหนึ่งตีสี่ยุงเริ่มกัด นอนกันนอนไม่ได้เลยกันแบบกูตื่นหันมานีโอนี่คือไม่มีผ้าอยู่ที่ตัวเลยคือแอร์มันร้อนมากตอนนั้น
อ่า
ก็เลยปลุกนีโอขึ้นไปนอนข้างบนกันพี่ผมนอนนั่นแหละข้าวตังขึ้นไปนอนข้างบนกันครับครับครับแต่หันมาอีกทีไม่มีใครลุกเลย
อ่า สุดท้าย
กันไปนอนข้างบนคนเดียว
<laughs> อ่าแล้วนีโอล่ะอยากรู้ว่านีโออ่ะนอนท่าไหนปกติ
คือบางวันผมก็นอนท่าพระนะแต่ถ้ามีวันไหนที่ไปออกกิจกรรมที่อื่นอาจจะไปนอนท่าพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ โอเค
โอเค
ๆประทับใจ
ขาเราจะกางเหมือนแผ่รัศมี แล้วเรา
แผ่นสนิท
<laughs> เราจะเอามือเนี่ยมาไปตรงนี้
อืม
อืม
ประมาณนี้
แล้วขาเป็นอย่างนี้
ใช่ขาจะเป็นอย่างนี้ถือว่าเป็นท่าที่นอนสบายมากถ้าขาตรงเนี่ยรู้สึกแปลกๆแล้วเหมือนมันเกร็งแล้วนอนอย่างนี้แล้วก็จะอ้าปาก
เออ อ้าปากด้วย
ใช่เพราะว่าผมเป็นคนหายใจทางจมูกตอนนอนไม่ได้
เออ